ราชทัณฑ์ ได้เลือกปฏิบัติ กับบางคนบางท่านหรือไม่ อยากจะกราบเรียนว่า ในกฎหมายฉบับนี้ ราชทัณฑ์ไม่ใช่สถานที่ฆ่าคน ราชทัณฑ์ไม่ใช่สถานที่ทรมานคน ถ้าใครเจ็บป่วย ก็ต้องไปรักษา การไปรักษา ไม่ใช่ท่านอดีตนายกทักษิณไปคนเดียว มีคนจำนวนมากไปรักษา แล้วการรักษาของท่าน ก็ต้องเรียนว่าเราไม่ได้ ท่านเข้ามาสู่ขบวนการยุติธรรม ผมมองว่าท่านทักษิณเป็นท่านที่นักสร้างสันติภาพ แม้แต่ก่อนหน้านั้นท่านอาจจะมองว่าไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจ แต่วันนี้เมื่อต้องการให้บ้านเมือง มีสันติภาพมีสันติสุขมีความปรองดอง ท่านก็กลับเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมการป่วยของท่าน ก็เกิดก่อน รัฐบาลนี้จะเข้ามา เมื่อรัฐบาลนี้เข้ามา ท่านเข้ามาก่อนประมาณเดือนกว่า ท่านก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล กฎหมายราชทัณฑ์และกฎกระทรวงเนี่ย ให้ความสำคัญ กับแพทย์ สูงสุด นะครับ เราก็พบว่ากรณีผู้ไปรักษาตัว นอกที่ โรงพยาบาลที่เกี่ยวเนื่องกับเรือนจำ กฎหมายเขียนว่าที่นั้นคือเรือนจำท่านสมาชิกที่เคารพการอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม ไปไหนไม่ได้ อันนี้ก็คือการเสียเสรีภาพแล้ว ไม่ว่าจะห้องสี่เหลี่ยมขนาดไหน แล้วหลายท่าน ก็สงสัยว่าท่านป่วยจริงไหม ผมเป็นรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมแม้แต่ผมไม่เคยไปเยี่ยม แต่ผมก็ถามเพราะผมต้องรับผิดชอบ ก็ถามทางแพทย์แพทย์ก็ยืนยันว่าท่านป่วยจริง